ไม่อยากหลุดอยากพ้นกันเลยหรือเนาะ ฮะ สิ่งที่พ่อแม่ลงทุนเนี่ยให้มัน อย่าให้ท่านเหนื่อยฟรีนะพวกเรา พ่อแม่ส่งเรียนแล้วก็พากันตั้งใจเรียนหน่อย ไม่ใช่ว่าโดดเรียนไปนู่นไปนี่ทำตามอำเภอใจของตัวเอง นี่ อันไหนที่มันอำนวยความสะดวกให้ตัวเองเกินไปก็อย่าพากันทำ น่าจะคิดเป็นอยู่มั้งสิ่งที่ผมพูดนี่ น่าจะมีปัญญาอยู่มั้งเนาะพวกเราเนาะ ฮะ พูดแค่นี้มันครอบจักรวาลเลยนะผมว่านะ ยิ่งพระเราเนี่ยยิ่งต้องสมมุติมันเหนือกว่าญาติกว่าโยม แม่ชีเขาทำกับข้าวให้พวกเรากินทุกวันทุกวันเนี่ย ญาติโยมเขานึ่งข้าวสุกปลาตายมาให้พวกเรากินเนี่ย ต้องเอาโชคเอาลาภให้เขาหน่อย คำว่าเอาโชคเอาลาภให้คือปฏิบัติภาวนาให้มีศีลสมาธิปัญญาให้เข้าสู่กระแส ให้เขาได้ทานกับพระอริยะหน่อย ให้เขาได้ทานกับเปรตกับผีกับสมมุติสงฆ์ไป เรื่อยๆมันไม่ค่อยเกิดอานิสงส์เท่าไหร่ นี่อยากให้หมู่คณะ เร่งขนขวายในการทำความเพียร เร่งพัฒนาสติเร่ง ทำลายความเห็นแก่ตัว ไปหา จุดที่มันพร่องของตัวเอง ให้มันคุ้มค่ากับพ่อแม่ท่านลงทุน ให้มันคุ้มค่ากับญาติโยมเขาลงทุนหาข้าวหาน้ำหาปัจจัยสี่มาให้เราอยู่เราใช้เรากิน มองดูตัวเองมองดูใจตัวเองแล้วสำเนียก บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราทำตัวเหมาะสมที่จะกินข้าวกินปลาญาติโยมหรือยัง สมควรกับเขาที่เขากราบเขาไหว้หรือยัง เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานหรือยัง น้อมเข้ามามันน้อมเข้ามาแล้วก็สำรวจตรวจสอบตัวเอง เราหาเงินได้ ยี่สิบบาทเราใช้สามร้อยหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าใช้เกินมันก็จะเป็นหนี้เป็นหนี้ไปเรื่อย ของฟรีไม่มีในโลก จำไว้เลย ของฟรีไม่มีในโลกใบนี้ ถ้าใช้เกินตัวมันก็จะเป็นหนี้ ถ้าใช้พอดีมันก็เท่าทุน ถ้าใช้น้อยมันก็เหลือกำไรอยู่บัด นี่ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมา พูดให้มันแสบกว่านี้มันก็ไม่มีแล้ว <laughs> ฮะ เนาะ อย่าให้มันบาดเข้าไปในหัวใจพวกเราพวกที่มักง่ายอยู่นะ อย่าให้มันบาดเข้าไปในหัวใจเลยแหละคำพูดของผมเนี่ยมันจะได้เห็นแผลที่มันอยู่ในใจ ของตัวเองแล้วจะหาวิธีการรักษาเยียวยาแผลตัวนี้ เออ ผมก็พยายามทำหน้าที่ของผมแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย แดดออกผมก็มาฝนตกก็มาหนาวก็มา เพื่อให้หมู่คณะเราเห็น คนที่ดีอยู่แล้วก็สาธุการด้วย คนที่ดีอยู่แล้วรักษาตัวเองอยู่แล้ว สาธุการด้วย เป็นแบบอย่างให้น้องให้นุ่งให้หมู่คณะได้เห็น ก็ให้กำลังใจคนที่ดีอยู่แล้ว คนที่ยังบกพร่องต่อหน้าที่ของตัวเองอยู่มักง่ายอยู่ ก็ให้กำลังใจเหมือนกัน ขอให้พัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้มันเป็นอริยะภายในชาติปัจจุบันนี้เนาะ